ไปดูเรื่องของการทำประมงผิดกฎหมายบ้างคุณผู้ชมเรื่องของ
ค่ะ
IUU นะคะตอนนี้ไทยได้ใบเหลืองจาก EU แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือมันมีประเด็นที่ว่า
ใช่ ค่ะ
EU เขาติงมาที่ฝั่งไทยว่าทำไมข้อมูลในการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายที่บอกกับทาง EU ไปเนี่ยกับข้อมูลที่เรากำลังแก้ไขปัญหาอยู่มันไม่ตรงกันเลยท่านนายกออกมาอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของตัวบทกฎหมายเรื่องกฎหมายต่างๆกฎหมายลูกที่จะต้องออกมาเพื่อแก้ปัญหานี้ข้อมูลเลยอาจจะยังไม่ได้ไปแจ้งทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
EU ให้ชัดเจนนะคะแล้วคือถ้านับจนถึงวันนี้เนี่ยเรื่องของใบเหลืองเราได้มาครบปีหนึ่งแล้วนะคุณนลินา
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีการประชุมกันอีกรอบหนึ่งก็ต้องลุ้นกันว่าจะมีโอกาสโดนใบแดงไหมคือทั้งที่ใบเหลืองเนี่ยยังปลดไม่ได้เลย
ความจริงเรื่องปัญหานี้เขาบอกว่าไทยเนี่ยก็พยายามที่จะชี้แจงการแก้ปัญหาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะคะเพียงแต่การแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องใช้เวลาอย่างที่ท่านนายกว่าไว้นะคะอาจจะยังคงแก้ปัญหาได้ไม่เสร็จสิ้นภายใน1ปีค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ค่ะภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะก็เตรียมที่จะลงนามความร่วมมือการจัดทำหนังสือกำกับการซื้อขายสัตว์น้ำรวมทั้งยังมีการพัฒนาสุขอนามัยสัตว์น้ำและก็ผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะตรงนี้เพื่อจะเป็นเครื่องมือค่ะช่วยในการตรวจสอบย้อนกลับไปถึงแหล่งที่มาของสัตว์น้ำไทยก็เพื่อเป็นการทำตามเงื่อนไขนะคะแล้วก็กฎระเบียบค่ะเพื่อให้ผ่านพ้นกับใบเหลืองที่ไทยเจออยู่ทุกวันนี้กับ
ค่ะ
EU นี่เองค่ะนายพจน์ อราวัฒนานนท์นะคะรองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐและเอกชนไม่นิ่งนอนใจนะคะมีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาประมงแล้วก็มีการลงนามวันนี้เชื่อว่าจะมีการตรวจสอบย้อนกลับไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็ทำให้สอดคล้องกับพระราชกำหนดประมงปี 2558 ซึ่งมีการควบคุมเฝ้าระวังตรวจสอบการทำประมงอย่างละเอียดอยู่แล้วค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามแก้ปัญหาให้แรงงานประมงไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องการใช้แรงงานอย่างผิดกฎหมายมาตลอดอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ด้วยนี่เป็นปัญหาใหญ่นะคะซึ่งตอนนี้องค์การสะพานปลาที่ดูแลสะพานปลาทั้ง
ค่ะ
18 แห่งทั่วประเทศก็ให้บริการขนถ่ายการจำหน่ายสัตว์น้ำให้กับผู้ประกอบการอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงและเขาก็จะเข้ามาตรวจสอบสัตว์น้ำที่ขนถ่ายผ่านสะพานปลาด้วยก็จะระบุเจาะจงชนิดไปเลยว่ามีปลาประเภทไหนบ้างปริมาณของสัตว์น้ำที่จับมาได้ทั้งหมดมีเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่สถิติการเข้าออกของเรือประมงแล้วก็จะทำหนังสือกำกับการซื้อขายสัตว์น้ำแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้รายงานข้อมูลได้รวดเร็วแล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทันทีเวลามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะแล้วก็คุณพจน์ยังบอกด้วยว่าหนังสือกำกับเรื่องการซื้อขายสัตว์น้ำถือว่าเป็นงานแรกของการตรวจสอบย้อนกลับที่ภาครัฐและเอกชนเขาทำงานร่วมกันซึ่งทางฝั่งของภาคเอกชนก็เชื่อว่านี่จะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการทำประมงแบบผิดกฎหมายที่ไร้การควบคุมตลอดในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าเรื่องของการใช้อุปกรณ์การทำประมงอวนรุนอวนลากที่เป็นตาข่ายถี่ๆเนี่ยเวลากวาดสัตว์น้ำมันกวาดมาลูกปลาตัวเล็กตัวน้อยก็กวาดไปหมด
ค่ะ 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 ก็มีผลกระทบนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะก็ดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาอยู่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะท่านนายกก็บอกว่าต้องขอเวลาสักนิดนึงแก้ไขปัญหานี่แก้เรื่องของกฎหมายให้มันทันท่วงทีอยู่แล้วนะคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะแล้วก็ความเสียหายเยอะด้วย
จริงค่ะ
300,000 กว่าล้าน
นี่ยังไม่รวมนับภาษีนะเวลาเราส่งออกไปเนี่ยคือกลุ่มส่งออกเจอแน่ๆพวกกลุ่มอาหารกลุ่มการเกษตรค่ะ
ค่ะ